นึกภาพดูสิครับถ้าประเทศหนึ่งถูกกดดันด้วยมาตรการทางเศรษฐกิจที่รุนแรงจากนานาชาติแถมยังถูกกล่าวหาว่ากำลังพัฒนาอาวุธที่อาจคุกคามโลกใบนี้นี่แหละคือสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับตะวันตกที่กำลังร้อนระอุขึ้นมา แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางการเมืองแต่ที่น่าสนใจคือมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับสิทธิในการปกป้องตัวเองของชาติหนึ่งด้วยและนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปครับ มาดูรายละเอียดกันเถอะสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานจากกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาว่ากระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านได้ออกแถลงการณ์อย่างชัดเจนโดยระบุว่าการนำมติของสหประชาชาติ ยู เอ็น ที่เคยถูกยกเลิกไปแล้วกลับมาบังคับใช้ใหม่นั้นไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายใดๆที่รองรับและถือเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมอย่างสิ้นเชิงนอกจากนี้แถลงการยังเรียกร้องให้ประเทศต่างๆทั่วโลกหลีกเลี่ยงการสนับสนุนหรือยอมรับมาตรการเหล่านี้เพราะมันขัดต่อหลักการของความยุติธรรมระหว่างประเทศ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องนี้มาตรการคว่ำบาตรของ ยู เอ็น คือเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ใช้เพื่อกดดันประเทศหนึ่งให้เปลี่ยนพฤติกรรมเช่นการห้ามค้าขายหรืออายัดทรัพย์สินซึ่งในกรณีของอิหร่านมันเกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาว่าประเทศนี้กำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งอาจเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพโลกแต่สำหรับอิหร่านแล้วมันเป็นการแทรกแซงอธิปไตยของชาติอย่างไม่เป็นธรรมและนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มกลายเป็นข้อถกเถียงใหญ่โตครับเพราะบางคนอาจเห็นว่ามันจำเป็นเพื่อป้องกันภัยคุกคามในขณะที่อีกฝ่าย ยังมองว่ามันเป็นการใช้กำลังแบบไม่สมดุล แถลงการของรัฐบาลเตหะรานยังย้ำเตือนด้วยความมั่นคงว่าจะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของชาวอิหร่านอย่างแน่วแน่โดยไม่เจาะจงใครเป็นพิเศษแต่เตือนว่าการกระทำใดๆที่พยายามทำร้ายสิทธิเหล่านี้จะต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่เด็ดขาดและเหมาะสมซึ่งอาจรวมถึงมาตรการทางเศรษฐกิจหรือการทูตที่แข็งกร้าวขึ้นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างเช่นการที่ประเทศหนึ่งถูกอายัดทรัพย์สินก็อาจตอบโต้ด้วยการจำกัดการส่งออกสินค้าที่สำคัญซึ่งเป็นวิธีปกป้องตัวเองที่หลายชาติใช้ในสถานการณ์คล้ายๆกัน ในทางกลับกันนายมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้เรียกร้องอย่างตรงไปตรงมาว่าอิหร่านควรเข้าร่วมเจรจาโดยตรงกับสหรัฐและขอให้สมาชิก ยู เอ็น ทุกประเทศร่วมมือกันใช้มาตรการคว่ำบาตรเพื่อกดดันให้ผู้นำอิหร่านหวนกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งคำว่าถูกต้องนี้เองที่อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นแตกต่างเพราะมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละฝ่ายสหรัฐเห็นว่าการพัฒนานิวเคลียร์เป็นภัยในขณะที่อิหร่านอาจมองว่ามันเป็นสิทธิ์ในการใช้พลังงานเพื่อพัฒนาประเทศ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ครับแต่ที่น่าสนใจคือกระทรวงการต่างประเทศของสหราชอาณาจักรเยอรมนีและฝรั่งเศสได้ออกแถลงการร่วมกันยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าตามเส้นทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตะวันตกไม่ได้ต้องการการเผชิญหน้ารุนแรงแต่เน้นการเจรจาแต่คำถามคือมันจะได้ผลหรือไม่ถ้าอิหร่านไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไข สำหรับเรื่องราวเบื้องหลังมาตรการคว่ำบาตรของ ยู เอ็น ที่มีต่ออิหร่านได้กลับมาบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากความพยายามในนาทีสุดท้ายที่นำโดยจีนและรัสเซียเพื่อขอชะลอการดำเนินการออกไปอีก หก เดือนได้รับเสียงสนับสนุนเพียง สี่ เสียงจากที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี เมื่อวันศุกร์ก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการที่มหาอำนาจต่างๆมีมุมมองแตกต่างกันจีนและรัสเซียเห็นว่าการชะลออาจนำไปสู่การเจรจาที่ดีขึ้นในขณะที่ตะวันตกมองว่ามัน เป็นการเลื่อนเวลาเพื่อให้อิหร่านพัฒนาอาวุธ นอกจากนี้สหราชอาณาจักรฝรั่งเศสและเยอรมนีได้ยื่นหนังสือต่อ ยู เอ็น เอส ซี เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากล่าวหาอิหร่านว่าละเมิดพันธกรณีในข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันสิบห้า ซึ่งนำไปสู่การกำหนดระยะเวลา สามสิบ วันในการหาทางออกทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงการกลับมาของมาตรการคว่ำบาตรแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จและนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนเพราะบางคนอาจสงสัยว่าข้อตกลงปี สองพันสิบห้า นั้นยุติธรรมเพียงพอหรือไม่โดยเฉพาะเมื่ออิหร่านออกจากข้อตกลงนั้นเองหลังจากสหรัฐถอนตัวก่อน สำหรับมาตรการคว่ำบาตรที่อิหร่านต้องเผชิญอีกครั้งนี้จะครอบคลุมหลายด้านเช่นการห้ามค้าอาวุธเพื่อป้องกันไม่ให้อิหร่านเข้าถึงอาวุธที่อาจใช้ในสงครามการห้ามเสริมสมรรถนะยูเรเนียมซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตพลังงานนิวเคลียร์หรือแม้แต่ระเบิดการห้ามกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับขีปนาวุธที่มีความสามารถในการนำส่งอาวุธนิวเคลียร์การอายัดทรัพย์สินและคำสั่งห้ามเดินทางสำหรับบุคคลและหน่วยงานสำคัญของอิหร่านและสุดท้ายการอนุญาตให้ประเทศต่างๆตรวจสอบสินค้าบรรทุกของสายการบินอิหร่านแอร์และสายการเดินเรืออิหร่านเพื่อปะ ป้องกันการลักลอบขนส่งวัสดุที่ผิดกฎหมายซึ่งทั้งหมดนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อจำกัดความสามารถของอิหร่านในการพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจเป็นภัยแต่สำหรับผู้ที่สนับสนุนอิหร่านมันอาจดูเหมือนการลงโทษที่ไม่สมส่วนและขัดต่อสิทธิในการพัฒนาประเทศ เครดิตภาพ เอ เอฟ พี และนี่คือจุดที่เรื่องนี้กลายเป็นข้อถกเถียงใหญ่โตครับคุณคิดว่าการคว่ำบาตรแบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาหรือทำให้สถานการณ์แย่ลงอิหร่านควรเจรจาโดยตรงกับสหรัฐเพื่อหาทางออกหรือไม่หรือว่าตะวันตกกำลังใช้มาตรการนี้เพื่อควบคุมอิหร่านมากเกินไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของแต่ละฝ่าย